I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it. I don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ซาต้ากันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรุ่นพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ผมมองว่าซาต้าเนี่ยไม่ว่าจะเซตไหนมันก็แรงอยู่ดีนะ เพราะว่ามันแรงด้วย skill ของตัวมันเองนะครับผม ต่อให้เราจะไม่ออกของ damage ล้วนเนี่ยต่อจะให้ออกของเวทด้วยออกแท้งด้วยมันก็ยังแรงอยู่ดีนะครับ ผมมองว่ามันเป็น mage ที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย auto ban ไปเลยนะครับผมนานๆทีเนี่ยคือผมจะได้เล่นทีนะผมเล่นสัก10กว่าเกมเนี่ยจะได้เล่นซาต้าสักเกมหนึ่งนะครับ และเกมนี้ผมก็ได้เล่นนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ไปชมกันในตัวเกมนะครับ โอเค ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำไปทางการเล่นซาต้านะครับผมแล้วก็เทคนิคการเดินเกมสำหรับผมนะครับเวลาที่ผมเล่นซาต้าเนี่ยผมก็จะเดินประมาณนี้ และมันจะทำให้ผมชนะเนี่ยโอกาสชนะของผมเนี่ยประมาณ 70-80% เลยนะครับผมถ้าเราไม่พลาดต้นเกมเยอะนะครับถ้าทำต้นเกมได้เนี่ย late game สบายนะครับซาต้าเนี่ยมันถ้าเกิดเวลาที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นตอนที่ผมมี ulti นะครับผมมี ulti เนี่ยผมค่อยถึงจะเริ่มเดินทำเกมนะครับก่อนที่จะมี ulti เนี่ยเวล1ถึงเวล3เนี่ยผมก็จะหาตังค์แล้วก็หา creep หาเลเวลไปก่อนนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยกดมาคนเดียวมันเป็นสายโซโล่อะเนาะ เด็กต้ามายืนทำไมตรงนี้ ผมคิดว่าเขาน่าจะหลุดนะ ผมรีบปล่อยเลยแล้วกัน โอเค <laughs> เอาไม่ได้ว่ะทุกคนไม่เป็นไรนะ ผมไม่อยากจะไปทำเขานะ เพราะว่าเขาหลุดแล้วผมก็คิดว่าผมไม่น่าจะฆ่าเขาได้ เพราะว่าถ้าผมไปตีเขาเนี่ยเพื่อนข้างบนจะลงมา อาจจะมาฆ่าผมนะครับ ผมก็อาจจะแบบหลอยๆ creep นะผมแต่มันก็ไม่ได้นะครับช็อตเมื่อกี้นี้นะ โอเค เรามาพูดถึงการเดินเกมของเรากันต่อนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะ ผมจะเดินตอนเวล4นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เดินได้นะ ผมจะเดินไปแท็กบนก็ได้นะผมแต่ว่าผมอยากจะตัดเลือดป่าเขานะครับเนี่ยตัดเลือดเขาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็วนๆอยู่แถวนี้แหละ รอ creep ตรงกลางมาชนนะครับผมแล้วก็เก็บเลเวลต่อนะครับเนี่ยเราก็คอยตัดคนที่จะเดินขึ้นบนนะครับเนี่ยต่อเขาจะทำให้เขารำคาญอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ wave กลางก่อนนะ ส่วนเรื่องเทคนิคการบินเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับผมลองไปหาดูกันได้นะครับคลิปสอนบินซาต้านะครับที่ผมทำไว้นะ การบินของผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้แบบ ใช้ skill 2อะบินเข้าไปใช่ปะแล้วก็ไปหยุดตีนะแล้วก็ค่อยใช้ skill 2แล้วก็ตีตีตีแล้วก็บินขึ้น5ใช่ไหมผมไม่ค่อยทำอย่างนั้นนะเพราะว่ามันช้านะครับผมถนัดแบบว่าบินเร็วเลยนะผมก็ใช้แบบ2 1หรือว่า1เข้าไปแล้วก็บินแบบขึ้น5เลยนะครับผม เอ้าผมกด skill 2ไม่ติดวะทุกคนโอ้โหผมเข้าไปอย่างลึกโอ้โหพลาดจัดไม่งั้นไอ้นี่น่าจะเสร็จผมไปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรโตโร่ได้ first blood มานะครับทุกคน ดูดเราก็ดูดนกไปด้วยนะแชร์เดี๋ยวเรากลับกลางเนี่ยเราก็น่าจะโอเคกลับกลางไว้ได้แล้วนะ เราต้องแชร์ให้เวล4นะครับผม โอเคมันไม่4ว่ะทุกคนกลางเพื่อนเราเคลียร์ไปแล้วนะแต่ผมอาจจะยืนรอตรงนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวมันก็เวล4นะเผื่อมันจะเวล4แล้วทอนอาจจะเดินมานะ โอเคทอนไม่เดินมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมน่าจะต้องกลับเลนกลางก็แหละช่วยเพื่อนก่อนสักหนึ่งทีนะครับผม โอเคเวล4นะตอนนี้เรามีบินนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์กลางเสร็จแล้วเราก็จะหาดักฆ่าสักหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเลือดก่อนนะ โอเค สลิมปลาหอกมานะครับผมช็อตนี้ผมเคลียร์ไวได้นะครับ โอเคผมเคลียร์แล้วผมก็เดินบนเลยนะเขาอาจจะคิดว่าผมเดินยาวบนแต่ผมไม่ไปนะผมจะดักฆ่าก่อนนะ เนี่ยตรงนี้เป็นมุมที่ผมชอบมากๆเรียบร้อยครับผมไม่ต้องขึ้นบินทุกคนตายแล้วนะ <laughs> เนี่ยมุมเนี่ยเป็นมุมที่ผมชอบเล่นมากๆเลยนะครับเวลาที่ผมเล่นซาต้าเนี่ยมันเป็นมุมดักที่ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าถ้า mage แบบไม่ mage แบบเดินหลงๆแบบไม่เดินอ้อมอ่ะก็คือตายชัวร์ๆตรงซอยเนี้ย โอเคเราก็เคลียร์กลางเสร็จนะครับมันน่าโดนแบบอย่าง ผมคิดว่าเนี่ยฝั่งเขาเนี่ยน่าจะมีประเด็นกับเอลสุเหมือนว่าเอลสุเนี่ยไม่ยอมแบนซาต้านะครับผม <laughs> แล้วเขาก็เหมือนว่าเลือกมาตัวผิดเลยนะเอลสุก็จัดไปเลยเอลสุเพื่อนรัก มันกดตัวแข็งหมดทุกคนแย่แล้วผม แย่แล้วผมโตโร่มาว่ะทุกคนผมสวนไปหนึ่งทีนะครับผมต้องวิ่งยาวๆซิกแซกหน่อยซิกแซกหน่อยซิกแซกหน่อยโอเคมัน skill หนึ่งไปไหนวะนะทุกคน เพื่อนเรามาซ้อนเราได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์ wave กลางก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยกลับบ้านนะครับช็อตนี้ โอเคหรือเราเอ้ยไม่ดิทุกคนผมต้องไปฆ่าฟอร์เรนว่ะเพราะว่าฟอร์เรนฆ่านาคอสนะครับ ให้เพื่อนเราออกไปก่อนนะทำให้เขารู้ว่าเพื่อนเรามาคนเดียวนะครับผมเขาจะได้สู้นะแล้วช็อตนี้เราก็บินเลย เรียบร้อยครับผมโอเค งามย้อย เดี๋ยวผมก็เคลียร์ล่างเสร็จแล้วผมก็อาจจะ warp นะครับ warp เลยดีกว่า ฝั่งนู้นนี่เดือดจัดทุกคนแต่ว่าเขาจะพิมพ์อทำไมวะอยากให้รู้เหรอเฮ้ยอย่างนี้โดนดิผลักผมเข้ามาใกล้ด้วยอย่างนี้เรียบร้อยนะไปเกิดนะ ยังไม่ต้องขึ้นบินเลยทุกคนตายแล้วอะเพราะว่าเลือดเขาน้อยมากนี่อย่างที่ผมบอกนะซาต้าเนี่ยไม่ต้องมีของก็โกงแล้วนะ <laughs> ผมเพิ่งได้ของชิ้นแรกเนี่ยอันนี้คือเพิ่งมีของ damage ชิ้นแรกนะแต่ว่าแบบสามารถบินแบบเขาตายแบบโดยที่ผมไม่ต้องขึ้นบินแล้วอะตอนเนี้ยฟอร์เรนจริงๆผมอยากไปทำนะแต่ว่าผมไปทำบนดีกว่าถ้าเกิดผมทำบนได้เนี่ยมันก็จะได้ป้อมด้วยนะครับ โอเค เราต้องรีบบินเลยทุกคนบินเข้าไปเลยนะโอเคครับผมเปิด ulti นะช็อตนี้ กะจะเอาทอนซะหน่อยเมื่อกี้นี้กะจะเป็น last shot นะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยป่าเขาเป็นเอลสุผมว่าแบบ <laughs> เอามาเล่นใน rank อย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดกดมากับทีมเนี่ยผมว่ามันโอเคนะแต่กดมาคนเดียวผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเอลสุนะ แต่เหมือนว่าเขาจะบอกว่าเขากดผิดนะทุกคนก็ช่างเขาไม่เป็นไรทุกคนเราก็เล่นของเรานะ มันเป็นปัญหาสำหรับทีมเขานะเราไม่เกี่ยวนะครับผม <laughs> เอลสุมันยิงใหญ่เลยว่ะทุกคน ผมว่านะ เดี๋ยวผมเดินบนได้นะผมมี ulti นะผมอยากเล่นอีกสักรอบหนึ่งอะ ได้ไหมทันไหมทุกคนทุกคนคิดว่าทันไหมผมว่าทันว่ะ ช็อตนี้เราต้องเอา เด็กตามก่อนเลย ตามด้วยใครดีเองก็ได้เพต้าเรียบร้อยนะครับผมน่าจะตายนะครับติด buff มังกรตายนะ โอเคเดี๋ยวเรา warp กลับก่อน เคลียร์ wave กลางเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราก็จะดักเหมือนเดิมเลยนะครับแต่เปลี่ยนพุ่มเป็นพุ่มนี้เลยละกันเพราะว่าเผื่อเขาจะ เดินผ่านซอยไกลๆนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเดินซอยนี้แล้วปะ ถ้าเดินอีกก็สุดเลยนะ โอเคเขาไม่เดินแล้วนะทุกคนผมไม่ชัวร์นะว่าเอลสุวาง trap ไว้ตรงไหนหรือเปล่า แต่เราก็จะดักแน่ไงเจอละหนึ่งเรียบร้อยไม่น่ารอดนะครับผมช็อตนี้บินมาอย่างนี้นะต่อให้เองจะ ulti หนีก็ไม่รอดอยู่ดีนะ ซาต้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ฆ่า carry กับ mage ได้ค่อนข้างที่จะ easy มากเลยนะครับ ด้วยตัวที่มันเนี่ยคือมันบินชุดเดียวเนี่ยก็คือตายเลย มันไม่มีทางต่อต้านเลยพวก carry อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซาต้ามันเลยโดน auto ban นะครับ อย่าให้หลุดแบนมาทุกคนถ้าหลุดแบนมาเนี่ย carry มันเล่นยากนะช็อตนี้ผมจะหนึ่งแล้วก็บินไกลเข้าไปเลยนะครับผม โอเคเราน่าจะได้นะ โอเค ไม่มีใครมาช่วยเขาทันนะทุกคนเพราะว่าเราบิน burst โคตรไว มีใครมาตีเลสเนี่ย เอลสุเหรอหนีผมไปแล้วเหรอเอลสุสงสัยกลัวโดนผม เราก็ตามนาคอนทุกคนเราอาจจะดักซอยสูงได้นะตรงนี้ อาจจะมีเอลสุเดินมากันบนแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ แต่ก็ลองดูทุกคนเพราะว่า ทอนโผล่ล่างนะแต่ว่ามันไม่น่าจะมีคนมานะทุกคนเราก็ออกมาเคลียร์ wave กลางนะเดี๋ยวเพื่อนเราจะเอา wave กลางไปก่อนนะครับ โอเค เราต้องรวยไว้นะเพราะว่า เราต้องมี damage จนจบเกมนะครับผมมาจบเลยก็ได้นะฟอร์เรนบอก <laughs> กดยอมไปเลยดิเพื่อนง่ายๆ ไม่ต้องเล่นเยอะ <laughs> แต่ตาที่แล้วเขาเล่นดีนะอ้าวแสดงว่าเจอกันมาตั้งแต่รอบที่แล้วเหรอทุกคน <laughs> ยีน่าไปอยู่ในขบวนการนั้นด้วยเหรอ ก็มันตาที่แล้ว แสดงว่าตาที่แล้วชนะแน่เลยทุกคนแล้วตานี้ก็เลยโยนนะ เรียบร้อยนะโยนไปแล้วนะทุกคนออกมาฟาร์มโคตรไกลเล่นเอลสุ ผมแล้วเป็นแบบ อดีตก็คืออดีตฟอร์เรนออกแนวแบบตัดพ้อแล้วนะตอนนี้ตายแล้วด้วย <laughs> มัวแต่พิมพ์ฟอร์เรน <laughs> ทอนนะทุกคนเราเล็งทอนนะ ไปเลย บินเร็วเลยทุกคน3 stack พอนะ เมื่อกี้นี้คือผมจะขึ้น4ขึ้น5ก็ได้นะ โดยที่การที่ผมมันบินแล้วผมก็หยุดอยู่หน้าป้อมแล้วผมก็ปล่อย skill 2อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมไม่ทำนะเพราะผมคิดว่าแค่3 stack ก็พอแล้วนะครับ เพราะผมต้องการบินไวด้วย เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะช้าแล้วผมอาจจะโดน stun นะครับผมก็เลยแบบบินเร็วเลยนะช็อตเมื่อกี้นี้นะ เราหาจังหวะบินได้นะครับผม โอเค โอ้ผมบินแป๊กกว่าทุกคนช็อตนี้ผมจะรอดหรือเปล่าวิ่งนะเอลสูซูมทุกคนโอเคเรากดแข่งนะ เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเป็นเส้นของเอลสูนะผมก็เลยต้องรีบหาจังหวะกดตัวแข่งนะครับ กดได้ถูกจังหวะพอดีด้วยฟอร์เรนนี่เราฆ่าได้นะทุกคนเขาไม่มี ulti นะฟอร์เรนโอเคฆ่าไปเลย เอาไป5 stack ทุกคนเรียบร้อยนะ สิ้นชีพ เล็กต้ามาแล้วทุกคนตอนนี้ผมยังไม่มี ulti นะแต่ว่าใกล้แล้วทุกคน สังเกตว่า ulti ผมมาอย่างไวเพราะว่าผมบินชน skill ตัวเองค่อนข้างที่จะหลายรอบนะครับผมซาต้าเนี่ยถ้ามัน skill กระทบกันเนี่ยมันจะทำให้ลด cooldown ไปประมาณ 1.5 นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยคือ skill ผมมันชนกันหลายรอบทั้ง ulti ชน skill 2ชน skill 1ชนกันมั่วหมดแล้วมันโดนฮีโร่ได้ไงมันก็เลยลด cooldown ของ ulti ลงนะครับอุ้ยมันยิงเจ็บอยู่นะ 1,800 แต่ว่า ก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะ <laughs> โอเคเราได้มงกุฎมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าบินตายทุกตัวแล้วนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กต้านะถ้าเกิดเด็กต้าไม่มี ulti นะครับผมแต่ถ้ามี ulti เนี่ยก็ไม่ตายนะครับเพราะว่าเด็กต้าเนี่ย ulti ของเขาเนี่ยจะทำให้เขา เด้งเลือดนะครับเลือดลดไปเท่าไหร่ก็เด้งคืนมาเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้คือป่าเราต้องเอา dark แล้วนะเพราะว่าเราจะได้จบเกมกันแล้วนะ เด็กต้าเข้าซ้ายมาว่ะทุกคน เนี่ยตอนนี้คือเหมือนว่าเรามาเล่นออกันแบบมั่วๆซั่วๆนะครับผมโอเคผมไม่บินเข้าไปสุดนะโอเคไอตัวนี้มันมาโยนอีกแล้วว่ะทุกคน โอเค ตีป้อมกลางได้ไหมโอ้นาคอสมาช้อนว่ะทุกคนโอ้ช้อนสวยอยู่นะแต่ว่าเขาก็โดดได้ว่ะ ทำไมถึงไม่ตี dark เหรอเพื่อน โอเคเพื่อนเราเล่นว่ะทุกคนช็อตนี้โอ้โหเขาออกมาว่ะทุกคนถ้าเขาออกมาก็ไม่รอดนะทีมเขาอะ โอเคฟาเรนนะเราไม่ต้องบินนะทุกคน ดัน wave ล่างเข้าไปนะครับเดี๋ยวทอนจะมากันนะทุกคนเราก็ฆ่าทอนเลยนะอย่างนี้เลยนะครับผม เรียบร้อย โอเค เพราะว่าทอนเจอหน้าเนี่ยคือทอนตายแน่นอนนะครับ เราก็แค่รอ ulti นะครับผมเดี๋ยวเรารอเอาเด็กต้านะ เด็กต้าต้องกด ulti ช็อตนี้นะไงกดละโอเคต่อไปเนี่ยเขาไม่มี ulti แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราฆ่าเขาได้นะเดี๋ยวเราจะรอเราจะเคลียร์ wave ล่างนะครับผม เดี๋ยวเขาก็ต้องมานะโอเค รอก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะ skill 1เข้าไปนะแล้วก็บินเลยประมาณนี้ครับผม จัดไป5 stack เรียบร้อยแต่ว่าเอลสุจ้องอยู่นะ ulti ข้ามมาทุกคนผมไม่น่ารอด <laughs> หิวไปหน่อย บูเขาขึ้นนะทุกคน ผมอยากได้บูอ่ะ เดี๋ยวผมจะบิน ผมว่าผมน่าจะต้องบินเอาบูเลยนะ เพราะว่าเขาหายหมดนะครับ อาจจะแบบโดนแย่งนะ เอ้าเจอเอลสูอยู่ในนี้ <laughs> อย่างซวยเอลสูคือ ulti ของซาต้าเนี่ยมันสามารถมองเห็นพวกตัว wind walk ด้วยนะครับผม พวกคิวเลนเนี่ยหายตัวเนี่ยซาต้าก็ ulti แล้วก็มองเห็นนะครับ ถ้าเกิดตอนที่ซาต้ามันขึ้นบินอยู่นะ ผมว่าช็อตนี้เราน่าจะจบเกมเลยป่ะเนี่ย เปิด sprint เข้าไปไล่ไล่เลยทุกคน ulti เข้าไปเลย ฆ่าทอนนะ โอเค ทอนบีบออกมาทางนี้นะครับ ก็ตายดีนะถ้าบีบออกมาทางนี้ก็โดนเพื่อนเราอยู่ดีนะ ทำไมไม่ให้เราฆ่าไปเลยนะทอน ผมว่าเกมนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ ผมคิดว่าผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม ถ้าอยากให้ผมทำตัวเนี่ยก็ลอง พิมพ์ใต้คอมเมนต์ทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม